ก็ขอฝากถึงผู้สาวนะครับผม พ่อตังตังหำโต้นก็เป็นผู้บ่าวลูกติดนะครับผม นะ จริงใจนะ ถ้าฮักไผมอบใจให้ 100% นะครับผม นะ ถ้าผู้สาวฟังอยู่ก็บ่ฮู้ว่าสิฟังภาษาอีสานออกบ่นะครับผม เป็นภาษาท้องถิ่นนะครับผม ถ้าได้ฮักไผแล้วก็มอบใจให้ 100% ครับนะ บ่มีวันนอกใจนะครับผม แล้วก็ซื่อสัตย์นำตลอดนะครับ ต้องการคนที่อยู่กับเฮาแล้วพร้อมสร้างพร้อมแปลงไปนำกันนะครับผม ถ้าอยู่กับคนที่ฮักเฮาแต่ตอนแรก แต่บ่ได้ฮักเฮาตลอด อันนี้ก็ผ่านไปเลยๆ นะครับผม พ่อตังตังก็บ่ค่อยแฮปปี้ปานใดนะครับ นะ เพราะว่าชีวิตมันก็เจอบทบาทกับคู่ครองมาหลายคนนะครับ ก็ประสบพบพ้อคนที่เขาแบบปล่อยเฮาถิ่มกลางทางนี่สองคนนะครับ แล้วก็ทิ้งลูกไว้ให้นะ สามคนนะครับผม นะ ลูกทั้งเบิดสามคน พ่อตังตังเป็นคนเลี้ยงเองเบิด แล้วก็ส่งเสริมให้เขาเรียนนะครับผม ให้เขาได้มีอนาคตนะครับ บ่เคยปา บ่เคยถิ่มลูกนะครับผม นะ ถิ่มไว้ให้เลี้ยงก็เลี้ยงนะครับ นะ ก็ฝากถึงผู้สาวแน่นะครับ ถ้ารับได้ก็โอเคนะครับ นะ ถ้ารับบ่ได้ก็ผ่านได้เลยนะครับผม แต่อยู่นำกันไป เราต้องมีความจริงใจ แล้วก็มีความเชื่อมั่นในจิตใต้สำนึกของคู่ครองของเรานะครับ นะ บ่แม่นว่าฮักกันแต่ตอนแรก แต่กลางทางนี่ไปบ่รอดนะครับ เราต้องมีการรับฟังกันนะครับผม ตักเตือนกันได้นะครับ คู่ครองกันนะครับผม ตักเตือนกันได้นะ ผิดก็คือยอมรับผิดนะครับ บ่แม่นว่าผิดแล้วมาใส่ร้ายเฮาว่าเฮาผิด อันนี้ก็บ่แม่นนะครับผม การใส่ร้ายคนที่เขาบ่ผิดแสดงว่าคนนั้นเขานอกใจเฮานะครับ นะ ดูลักษณะการนะที่อยู่กับเรา ตอนอยู่ใหม่ๆ ก็จะไม่ค่อยแต่งตัวนะ จะบอกว่ารักเราอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ แต่พออยู่กันไปนะ ก็จะมีการเริ่มแต่งตัวนะครับ เริ่มมีอาการที่บ่สนใจเฮานะครับ ถึงว่าเฮาป่วย เฮาป่วยสิเป็นสิตายนี่ แต่เขากลับดีใจแล้วก็ไปมีความสุขกับผู้ใหม่จั่งซี้ อันนี้พ่อตังตังก็ รับบ่ได้นะครับ ก็อันนี้ขอผ่านไปเลยเด้อนะครับ ถ้าผู้หญิงลังเล ผู้หญิงหลายใจนะครับผม ถ้าผู้สาวสิมาลังเลหลายใจจั่งซี้ พ่อตังตังขอผ่านนะครับ อันนี้ฝากถึงผู้สาวนะครับผม ฝากถึงผู้สาวทุกคนนะครับ ที่ทักมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ